กราบสวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง มารีวิวคอก คอกไม้เฮ็ดเอง สิประมาณนี้ หมูน้อยก็สิอยู่จั่งซี้ครับ นี่แล่นเล่นได้ แม่เพิ่นเฮ็ดเอง ไม้ยูคา ไม้เหลือ ไม้เศษเฮานี่แหละครับ เอามาเฮ็ด นี่ก็ซอง กระเป๋าอยู่ตัวหนึ่ง หมูในคอกของเจ้าของเองครับ เฮ็ดเอง เฮ็ดแม่พันธุ์เอง อันนี้เพิ่นอาจจะมีลายครับ แต่ว่าให้ลูกดกก็เลยเอาไว้ ตัวนี้ได้สี่โต แม่นี่ ให้โอกาสอีกซอหนึ่ง ถ้าเกิดยังได้หน่อยอยู่ก็สิได้โละครับ ได้โละเพิ่นครับ ซองคอดบ้านๆ ซองอันนี้ก็มีครับ แต่ว่าเฮ็ดเอง อันนี้คือกันครับ อันนี้ก็เฮ็ดเอง ซองคอดบ้านๆ ให้ไม้ปีกไม้ธรรมดานะครับ นะ ตอนนี้สถานการณ์หมูตอนนี้ประหยัดได้คือประหยัดครับ อันใดลดต้นทุนได้ก็คือลด ซั้นบ่ไหว หมูเขาก็สินอนกองกัน อันนี้ลูกหมูอายุ 2 วัน พามาชมคอกหมู อันนี้ซองยืนครับ ซองยืน เฮ็ดเองเบิดครับ เชื่อมเอง ซื้อเหล็กมาเชื่อมเอง อันนี้หมูอีกสองแม่รอคลอด ตัวนี้รอผสม เนี่ยรีวิวพ่อพันธุ์ในคอกครับ มีพ่อพันธุ์ประจำคอก เนี่ย เจ้าทองคำ นี่ทุกคนเอามาให้ทับจนจ่อยเบิดหมูผม ก็สิประมาณนี้ครับ อาหารแม่พันธุ์ ไม้ยูคา ตีใส่กับเสาเลยครับ ตีใส่ เชื่อมใส่ ประมาณนี้ คอกหมูบ้านๆ อันนี้ก็คอกหมูขุนครับ อันนี้คอกหมูขุน วัสดุเดิมๆ กระเบื้องเดิมๆ อันนี้กระเบื้องเบิดก็เลยต้องซื้ออลูซิงค์ นี่ครับ คอกหมูประจำฟาร์ม หมูขุน คอกนี้ก็เดือนกว่า เดือนกว่าก็ประมาณนี้ครับ คอกนี้ก็ 2 เดือน คอกหนึ่ง คอกนี้สิ้นเดือนครับ ปล่อยคอกนี้สิ้นเดือน คาดว่าสิ้นเดือนน่าจะ 100 โลขึ้น ปัญหาคือ ตอนนี้ปัญหาหลักคือเจ้าของอาหารนะครับ เขาเจ้าบ่มาจับให้ ผมก็เลยจะต้องได้ชำแหละขายเอง ชำแหละขาย ขายเอาแต่ค่าต้นทุนหัวอาหารคืน เพราะว่าหมูมันไปบ่ได้ตอนนี้ ประคองโตได้ก็คือประคับประคองโตไปก่อน เอาค่าหัวอาหารคืน ตัวนั้นอีกหนึ่งคอก ตัวนั้นมีอยู่ 10 โตครับ หมูขุนพร้อมจับ ก็พร้อมจะชำแหละขาย ฝนเซานี่แหละ จะได้พากันชำแหละขายเอง เอิ้นพี่น้องมาซอยครับ ชำแหละขายเอง นี่มารีวิวคอกหมูซองยืน ลดต้นทุนครับ บ่ต้องไปซื้อเหล็กให้เสียเงินครับ ช่วงนี้บ่มีทับลูกตายครับ แบบนี้โอเคอยู่ กะมื้อนี้กะบ่มีหยังครับ มาเว้าสู่ฟังสถานการณ์หมูตอนนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ